แม่แม่มึงกำลังไม่ใช่เก็บปลา
ใส่
อย่าไปเก็บสิ แม่แม่จะทิ้งเราไว้นี่นะแม่
ฮะ
จะทิ้งเราไว้นี่นะ
บ่ทิ้งดอกทิ้งจั่งใดเรา
สวัสดีครับแม่เราจะไปเที่ยวเที่ยวนะครับ เราจะไปขึ้นเรือขั้นหมกงานเลยนะครับจะไปขับเรือ
บ่รู้คือกัน
พ่อครับ เราจะไปเกาะช้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้มาให้มึงอีกนะครับ พ่อเพชรโทรศัพท์
พอเบิ่งทาง
ทำไมอ่ะ
จี พีเอสอ่ะเห็นปะ
ทำไมต้องปิดโทรศัพท์อ่ะ หึ
ขับรถตู้เล่นโทรศัพท์อะไรนะ
ครับอะไรเลย
พ่อบ่ได้เล่นพ่อจับ จี พี เอส อยู่พ่อบ่รู้ทาง ได้ไหม
ได้ ทุกคนตอนนี้ถึงการเรือแล้วนะครับนู่นเรือกันหมดเลย นะครับนู่นเดี๋ยวเราจะไปเรือนะครับทุกคน นู่น
อ๋อเราได้ไปลงคนเดียวนะ
เรือมาแล้ว
ห้าคันน่ะ
ลงไปปะ
ลงสิ ไปแล้วเรือออกแล้วหนู เรือไปแล้ว เร็ว เร็ว เรือออกแล้วไปไหนเนี่ย ฮะ
ไหนเวลาไปเสียนี่บ่ นี่บ่ ทาง
ไปเกาะช้างนะคะไปเกาะช้าง น้องเทวขึ้นเรืออยู่ค่ะน้องเทว
ทุกคนมีอะไรที่ตรงเรือนะครับ
เรือใหญ่บ่
ไหน
ใหญ่ขนาดไหน ฮะ
แม่ที่โทรศัพท์ดีๆนะตกลงไปนี่ ปผมมีเงินชื่อไหมนะ
บ่บักหลาเองบักหลามีไหมล่ะ มีบ่ ฮะ
บ่มี
แตว
บ่มี
มีบ่
บ่มี
มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
ต้องกลับไปหาหลวงพี่ก่อน ทุกคนเวลาดีใจมากเลยนะครับเวลาที่ถึงเรือลำไหนไม่ให้คุณ ฮะ ถึงห้องพักเวลาแล้วนะครับ
หลานนอนใดครับ
นั่นนี่
ใด
เด็กเตียง ขอจางครับ
สวยมาก ตอนนี้อยู่เกาะช้างนะคะ ทุกคนเกาะช้างค่ะ บรรยากาศเงียบสงบ คนน้อยบ่มีคน เอาอย่างครับ
เอ๊ะ น่าไปมาจิกจิกจิก
ปลาอหย่าง
พี่ทีมจับปลามาหลายๆจะได้มาต้มกิน
ปลาอหย่าง ว้าย <laughs> ตกใจหมด
ทุกคนนี่บรรยากาศสวยจังครับทุกคน ทุกคนมาได้เลยปลาแล้วนะครับปลาซิวนี่เลย
นาจ้าไปเฮ็ดหยัง
เอาไปต้มกิน
ไปไหนน่ะ
แม่แม่มันกำลังไม่ใช่อยู่ป่า
ใส่
อย่าไปเจอ หัวใจขึ้นมาต้นเป็นรถครับ
นอนตรงไหน
แล้ว
ขุดขุดหลุมใหญ่ๆเหรอ นอนเฮ็ดหยัง
มาลงแม่
นอนลง นอนลง
เอาขายืนขา นี่เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหยิบ เอาลองลองลอง
อย่าบ้าบ้าบ้า
เบาบ่ นี่
ก็เป็น
กบอีกกบอีก
ก็นี่
เอา
คือคุณดูได้
บ่ต้องลุกอยู่นั่นแหละ
ก็เหลือนะอยู่ในใจนะครับทุกคน
เป็นยังไงเย็นดีบ่ เย็นหรือร้อน
ห่างเบิด เห็นเห็นเห็น เห็นยังดิเห็น เห็นยังดิ เฮ้ย เฮ้ย หายแล้ว
แซ่บบ่น้ำทะเล แซ่บบ่
แม่
เอาน้ำไปหยัง ขุดทำไมอ่ะ ฮะ แค่นั้นนะ นอนแล้วนะ ทีม พี่ทีมบ่ขุดให้
อ่าน
ระวังถมถึงคอเลย
กินน้ำกินน้ำ
เออเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่พอดอก
ว่านี่ถึงคอเลย
ไว้เราไว้นี่
บ่ปล่อยดอกไปเจ้า
ทำไม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่จะทิ้งเราไว้นี่นะแม่
ฮะ
จะทิ้งเราไว้นี่นะ
บ่ทิ้งดอกทิ้งจังไดเรา บักหลานอนเฮ็ดหยังนี่ ฮะ
มาพักคนกับแม่
นอนพักผ่อนตากแดดเด้ สบายบ่นี่
สบาย
สบายบ่
อยู่ซื้อวะ
เล่นน้ำไม่เล่นสีแล้วไปเล่นน้ำใช้สีฟ้าตอนนะครับ เดี๋ยวก่อน แค่แบบสีฟ้าครับ
ไปสไลเดอร์กัน
อย่าลงนะ
ลึกดิแบบ ลึกเลยแบบเชื่อมั้ย มาสไลด์ลงมาได้รอหลับมา
ทุกคนเวลาจะไปเรียนสไลเดอร์นะครับสูงอ่ะ ทุกคนเวลาไปแล้วนะครับ
ไปเลย ไปแล้ว
คนเวลามวนหนักนะครับพี่ทีมแล้วนะพี่ทีมไม่เลยทุกคน เราจะได้เล่นลงไปเด้อ
ไปเลย ค่อยๆนะลูก ไปแล้ว
พี่ทีมได้ไหวไปไกลแล้วมันจะจมน้ำ เวลาเป็นห่วง เนี่ยนะ
เป็นห่วงไผ่
เป็นห่วงพี่ทีม
ใส่พี่ทีม
นู่นน่ะ พี่ทีมไม่ตายอ่ะ
เอิ้นวะ
พี่ทีมมาดิ ก็ไก่ลงลึกครับทุกคน ลงลึกไม่ได้นะครับจะจมน้ำตายครับ พี่ทีม มาหาปลา พี่ทีม
ลงค่ะ ไปวะไปไปเลย
ครับครับ ฮัลโหลครับก็ไหวแล้วครับกลับผมก็นะครับ
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ็ดหยัง ขึ้นห้องแล้วค่ะ ขึ้นห้องแล้ว เล่นเบิดมื้อ แล้ว ถึงห้องแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมหมุน
พ่อ
เอาเปิดเปิดไปตรงนี้แหละ
เอาแม่พ่อหาย
ฮะ
เอาแม่พ่อหาย
พ่อกินเหล้าอยู่ข้างล่างนู้น
แต่
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่อยลงไปกินข้าวเนาะ
ฮะ เออ
จ๊ะเอ๋เฮ็ดอิหยัง
แม่เวลานั่งชมวิวนะแม่วิวสวยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยแม่น้อยอย่างอ่ะ
ใส่
น่ะ
มะเฟือง
คือว่าเราไม่เจ็บอ่ะ
บักหล้ากินเหรอ
กินดิ
กินบ่ได้ดอกมันเปรี้ยว
แม่กินบ่ล่ะ
แม่บ่กิน
เราวิธีกินบ่
ทีมก็ไม่กิน
เราพ่อกินบ่
พ่อก็บ่กิน
เราเราตากินบ่
ตาก็บ่กิน
เราตาเขียนกินบ่
ตาเขียนก็บ่กิน
เรายายหน่อยกินบ่
ยายน้อยก็บ่กิน ยายน้อยฟันหลอ
แม่ลินกินบ่
ฮะ
แม่ลินกินบ่
บ่กิน บักหล้ากินบ่
พี่พิวกินบ่
บ่กิน
แล้วก็บ่กิน
โอเค
พ่อผมกินบ่
บ่
แล้วพี่ท็อปกินบ่
บ่กิน
แม่ว่าไปกินเหล้าคนเดียวไม่สนใจลูกเลยนะ
ไผ
โอ้
กินอยู่ไสกับ พ่อไปกินเหล้ากับไผนะ
กินเหล้ากับพ่อ
ฮะ อุ๊ย
กินเหล้ากับเขาห้องน้ำไม่ยังเขาข้าเขาแน่แท้แกนอนให้ในห้องน้ำมันบ่ไปกินเขาไว้เนี่ยลำไรเด้อไปไปจะไปกินเหล้าแล้ว
ไปไหน ฮะ
ไปจะไปกินเหล้าแล้ว
กินเหล้าหยังน้อบัดนี้ วิวสวยมากเลยเนาะ เนาะบักหล้า
เป็นมากเยอะก็นะครับทุกคนอ่ะต้องนี่ล่ะ
เล่นเบิดมื้อเบิดค่ำเล่นบ่จบ เล่นตลอดเวลาบ่ไหวเดะนี่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้ออื่นก็กลับบ้านแล้ว เล่นได้เล่นแต่มื้อนี้แหละ เนาะ
เอาขึ้นถึงไป
เดี๋ยวก็หงายหลัง
คนไหนทุกคนเมื่อมึงพาอาทิตย์ตกไปนะครับนู่นพระอาทิตย์สวยมากเลยครับ
บรรยากาศพระอาทิตย์ตกจ้า
ถ้าบ่มีแบตอ่ะ
แล้วมันคือว่าสองจ้ะ
กำลังตกกำลังตก
ทุกคนมันนี่เวลานอนนี่นะครับทุกคน
ถามว่านี่เงินออกมาใครรวยอ่ะคนนำเข้าวัคซีนรวยอย่างเดียว
เริ่มแน่นะ
สวดมนต์ก่อนนอนนะครับทุกคน มาปากที่ก็ต้องสวดมนต์ก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม โอเคแล้วครับทุกคนมาลากินอนแล้วนะครับมาลากินอนแล้ว วันนี้ครับตั้งเป็นน้ำและตั้งเป็นน้ำสะชีฟ้า จบคลิปแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับกดกระดิ่งด้วยครับ
ครับ นอนครับลูก
อ่ะมันชื่อว่าเย็นนะ
หึ
มันชื่อว่าเย็นนะ
เดี๋ยวก็เย็น
เป็นไง
หลับตาเถอะ หลับแล้วจ้าทุกคน